Aquaverse Seafood Experience ที่ไม่ได้เป็นแค่ร้านอาหาร แต่เป็นอุโมงค์โลกใต้ทะเล ซึ่งการเลือกสั่งอาหารก็จะเลือกสัตว์ทะเลด้วยระบบโฮโลแกรม สาม ดี ก่อนสั่งอาหารจริง และรับชมเชฟ เอ ไอ ปรุงอาหารสดๆ ผ่านครัวแบบ Smart Kitchen วลีของร้าน Aquaverse Seafood Experience From the Sea to Your Soul คือจากทะเลถึงใจคุณ ซึ่งให้ลูกค้าได้สัมผัสความสด ความงดงาม และพลังของทะเลผ่านเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย
Oh, wow!
อาหารมีให้เลือกหลากหลายมีกุ้ง หอย ปู ปลา แบบสดๆกันเลยทีเดียว ร้าน Aquaverse Seafood Experience ใช้เทคนิค Design Thinking โดยเริ่มจากการเข้าใจลูกค้าที่อยากได้ร้านซีฟู้ดแปลกใหม่ เราจึงออกแบบร้านให้เป็นโลกใต้ทะเลจำลอง มีเมนูโฮโลแกรมเชฟปรุงสด และบรรยากาศเสมือนอยู่ใต้น้ำ ทำให้ลูกค้ารู้สึกตะลึงและได้ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนร้านอื่น ใดๆขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ร้าน Aquaverse Seafood Experience ค่ะ